ภาวะนี้เนี่ย หนี้ครัวเรือนของประเทศของเราเนี่ยอยู่กันยังไงครับอยากให้พี่สุรพลให้ภาพ ให้สังคมไทยได้รับทราบกันนิดครับ
เอาภาษาง่ายๆนะครับ
ครับ
หนี้ครัวเรือนไทยก็คือหนี้ที่นายกนายขอคนไทยเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านบัตรรถสินเชื่อส่วนบุคคลกู้ไปก่อนผ่อนทีหลังอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
เบ็ดเสร็จตอนนี้เรากู้กันทั้งหมดเนี่ย16ล้านล้านบาท
ครับ
ดูตัวเลขมันจะเยอะขนาดไหนนะ
อ่า
16ล้านล้านบาทนะครับ แล้วเราเอาไปเทียบกับอะไรที่เราถึงจะรู้ว่าเรามีปัญหาในภาพใหญ่ เราก็เอาไปเทียบกับรายได้ประชาชาติ
ครับ
คือประเทศนี้ทั้งประเทศที่หารายได้ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าประเทศนี้หารายได้ได้ประมาณ 17.6 ล้านล้านบาท
อ่า
นะ เราลองคิดภาพคนคนหนึ่งนะ
ครับ
มีรายได้ปีละ 17.6 ล้าน
ครับ
แต่มีหนี้16 ล้านเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละวันมันก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ย
อ่า ครับ
เห็นไหมครับว่าดอกเบี้ยมันมาเกาะหลังเราเนี่ยเหนื่อยขนาดไหนประเทศก็เหมือนกัน
ครับ
อาการที่คนทั้งประเทศเนี่ยที่มีหนี้เนี่ย ไปแบกหนี้ไว้เนี่ยที่ไปก่อไว้เนี่ย มันเกินขีดอันตรายที่สากลเขาถือกัน
อ๋อ
สากลเขากำหนดว่าเอ้ยจะต้องมีหนี้เนี่ยปลอดภัยเต็มที่ก็คือ 80% ของรายได้
ครับ
ประชาชาติ แต่ของเราเนี่ยมันปาเข้าไป 90% ของรายได้ประชาชาติเชื่อไหมครับว่าคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราเนี่ยไปก่อหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์คือไปกู้สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะมาลงทุนไม่ว่าจะมากินมาใช้เนี่ยสารพัดอย่างเนี่ยกู้มาแล้ว800,000 ล้าน
อืม
แล้วคุณครูเนี่ยทั้งเกษียณและก็ที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ตามไปกู้แบงก์รัฐแบงก์เอกชนนอนแบงก์อีก600,000 ล้าน
ครับ
เบ็ดเสร็จอาชีพเดียวนะครับคนประมาณสัก 400,000 ถึง 600,000 คนเนี่ย
ครับ
นะครับ เป็นหนี้ 1.4 ล้านล้าน
อืม
นะครับเราเห็นภาพของคุณครูที่มี เงินเดือนรายได้เดือนละ 35,000 แต่ว่าเอาไปหักหนี้ทั้งหลายทั้งปวงนะครับหนี้สหกรณ์หนี้ธนาคารของรัฐหนี้ธนาคารเอกชน เบ็ดเสร็จแล้วคุณครูเหลือ 3,500 3,000 อย่างเงี้ย
ครับ
มันหมายความว่าไงหมายความว่า 3,500 หรือ 3,000 ที่เหลือเอามากินเนี่ยมันตกวันละเท่าไหร่วันละ100ใช่ไหมครับวันละ150
ครับ
บาท มันยังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ยนี่คือบรรยากาศนะครับเพราะฉะนั้นที่มันตัวเลขมันเลยโชว์มาให้เห็นว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คุณภาพการศึกษาเราจะเป็นยังไง
อืม ครับ ครับ
นะครับเราลองนึกภาพว่าคนมีหนี้เกาะหลัง ดอกเบี้ยกำลังจะขึ้น หรือค่อยๆทยอยขึ้น รายได้เคยมีแต่ว่าโรคระบาดมา รายได้หาย พอรายได้มันหายไป กลับมาใหม่นะครับโรคระบาดหมดไปแต่ว่าดอกเบี้ยมันเดินไปก่อนหน้านั้นแล้วที่ยังไม่ได้ไปจ่ายมันก็สะสมพอกพูน
ครับ
วันนี้มันก็อยู่เขาเรียกว่าจมในบ่อหนี้หรือติดกับดักในหนี้
ครับ
จำนวนคนที่ติดกับดักในหนี้แล้วก็เป็นหนี้เสียเนี่ยครับ ตัวเลขในเครดิตบูโรเนี่ยคือ 950,000 ล้านบาท
อืม
แล้วใน 950,000 ล้านบาทเนี่ยครับ 300,000 ล้านบาท 3 ล้านคน
ครับ
มาจากคนที่ ปี 62 เกรด A จ่ายได้ดีทุกบัญชี
ครับ
ไม่เคยมีปัญหาเลยทัวร์ไกด์ที่ภูเก็ตคนขับรถนะรถทัวร์รถตู้ในจังหวัดท่องเที่ยว
ครับ
นะครับไม่เล่นการพนันนะครับไม่กินเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ขับขยันทำงาน เขาเหล่านั้นมีหนี้เท่าไหร่เนี่ยจ่ายได้หมดเพราะว่ามันมีรายได้
ครับ
ปี 63 โควิดมาปี 64 เดลต้ามาปี 65 เป็นหนี้เสีย และปัจจุบันก็ยัง เป็นหนี้เสียรายได้กลับมาไม่เต็มที่เพราะคนจีนยังมาไม่เต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเขาก็ยังเป็นหนี้เสียดอกเบี้ยเก่าก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะครับดอกเบี้ยใหม่ก็เดินอยู่เนี่ยมีอย่างเงี้ย3 ล้านคน
ครับ
นะครับ อันนี้คือก้อนที่หนึ่ง นี้ก้อนต่อมาคือก้อนที่เรียกว่ากำลังจะเสีย
ครับ
เริ่มส่งกลิ่นเริ่มออกอาการ ค้างหนึ่งงวดจ่ายหนึ่งงวดค้างเดือนเว้นเดือนค้างสองงวดกลับมาจ่ายหนึ่งงวดค้างสามงวดกลับมาจ่ายสองงวดจ่ายหนึ่งงวดเลี้ยงงวด การจ่ายหนี้อยู่แล้วก็เลี้ยงงวดนะลูกหนี้เลี้ยงงวดนะภาษาชาวบ้าน
ครับ อ่า
คนกลุ่มนี้ถามว่า มีอีกเท่าไหร่600,000 ล้านครับ
ถามอาจารย์นะครับ ภาวะที่เกิดขึ้นณวันนี้โอกาสทางเศรษฐกิจของคนไทยรายได้ที่มีกันอยู่เนี่ยไม่พอกับรายจ่ายเลยนะฮะอาจารย์เห็นโอกาสนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ครับ โอ้นานตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืมอืม
นานตั้งแต่ผมเล็กๆเลยครับตั้งแต่ผมยากจนมากๆ
ครับ
มันมีพัฒนาการนะของการรายจ่าย รายได้ไม่พอรายจ่ายเนี่ย
ครับ
ในพัฒนาการรุ่นเด็กๆนี่นะ เราเรียกว่ารายได้ไม่พอรายจ่ายตามความจำเป็น
ครับ
นะเราเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยเรา เป็นคนทำงานเป็นคนใช้แรงงานนะ มันมีอะไรจำเป็นใช่ไหมปัจจัยสี่อาหารการกินเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคใช่ไหม
ครับ
เอาแค่สี่อย่างเนี้ยนะ
อ่า
เราก็มีไม่พอนะครับ
ครับ
หาค่าเช่าไม่พอ อาหารก็ขาดแคลนอย่างนี้นะ
ครับ
เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลำบากมากที่ไปรักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะเงินพอเงินทองไม่พออย่างนี้นะ มันก็เป็นเรื่องปัจจัยสี่นะสมัยก่อนนี่นะ
ครับ
นี่เป็นภาวะที่ว่าเราไม่มีได้พอเพียงรายจ่าย
อืม
คนยากจนนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเราพูด ฟังตัวเลขราชการนะ เขาจะบอกว่า ตอนนี้ความยากจนเราลดลงแล้วนะเหลือไม่กี่คนแล้วนะ ยิ่งบอกว่าความยากจน ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เหลือน้อยแล้วเหลือประมาณล้านกว่าคนแล้วก็ว่าไปนะ
ครับ
คือปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น politics of the figure หมายว่าเป็นการเมืองตัวเลขอ่ะ
อ่า
นะ การเมืองตัวเลขคืออะไร ถามว่า เราวัดความยากจนอย่างไร เราจะวัดความยากจนจากการที่ รายได้ไม่พอรายจ่าย
ครับ
นะหรือเราจะวัดจากว่ารายได้เท่าไหร่ถึงเรียกว่าจน
ครับ
นะ มันวัดสองอย่างไง
อืม
ไอ้ประเภทรายได้เท่าไหร่ถึงเรียกว่าจนก็บอกอ่ะ ถ้าวันหนึ่ง ประมาณเฉียด2 ดอลลาร์
ครับ
ถ้าได้มากกว่า2 ดอลลาร์ก็ไม่จน
ครับ
2 ดอลลาร์ก็60 กว่าบาทถูกไหม
ครับ
อย่างเงี้ยไม่จนละอะไรเงี้ยนะ นั่นคิดเรียกการวัดความยากจนจากรายได้
ครับ
แต่ถ้าเราจะวัดความยากจนจากรายได้ไม่พอรายจ่ายเนี่ย มันมีสาเหตุหลายอย่าง
อืม
นะไอ้นี้นะผมเชื่อส่วนใหญ่ปัจจุบันเราอยู่ในภาวะที่ว่าเป็นความยากจนเป็นประเภทรายได้ไม่พอรายจ่ายถามว่าได้ไม่พอรายจ่ายคือยังไง ถ้าดูเป็นตัวเลขว่า2 ดอลลาร์วันละ66 บาท70 บาทไม่จน นะ ได้วันนึง70 บาท80 บาทไม่จน
ครับ
ถ้าคิดอย่างนี้นะคำถามต่อมาคือว่า แล้ว70 บาท80 บาทที่ว่าเนี่ย
อ่า
มันไปซื้ออะไรได้บ้าง
พอกินไหม
มันราคาอาหารมันเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยมันซื้ออะไรกินได้บ้าง
ครับ อืม
นั่นแหละแต่ว่าอย่างนี้ก็จนหมดแหละครับมันไม่พอกิน
ครับ
ในจังหวะมุมมองอย่างนี้นะแต่นี้เนี่ยคือถ้าตัวเลขมันก็หลอกไปเรื่อยแหละ แต่ถ้าดูความเป็นจริงเนี่ยว่า ทีนี้ถ้าดูให้เป็นยุติธรรมหน่อยว่าไอ้ที่คนมันไม่พอกินพอใช้เนี่ยรายได้ไม่พอรายจ่ายมันมาจากอะไร
ครับ
นะอันที่หนึ่งคือมาจากความจำเป็นล้วนๆเหมือนผมว่าเนี่ยปัจจัยสี่ที่เราต้องการเนี่ยมันรายได้ไม่พอจะซื้อหามานะข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะ
ครับ อืม
เราอยู่ในสังคมทุนนิยม
ครับ
ที่เต็มไปด้วยการกระตุ้นการบริโภค
ครับ
นะคราวนี้การกระตุ้นการบริโภคเนี่ย มันกระตุ้นตั้งแต่เป็นเด็กเลยอ่ะ
อืม
เด็กๆรุ่นก่อนก็อยู่หน้าจอทีวีมีโฆษณาเต็มไปหมด
ครับ
เด็กๆรุ่นนี้อยู่หน้าจอมือถือถูกไหม
ครับ
ก็โฆษณาเต็มไปหมดอีกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ย มันจะบริโภค ตามความเคยชินที่เห็นในจอ
ครับ
เพราะฉะนั้น สมมติเด็กบ้านนอก มีกล้วยหลังบ้าน ก็ไม่สามารถที่จะเอากล้วยมาทำเป็นกล้วยบดชีกินได้
ยอมไปซื้ออาหารถุง
มีฟักทองก็ไม่สามารถแกงบวชฟักทองได้
ครับ
หรือทำขึ้นมาก็ไม่ยอมกินเพราะอยากจะกินตามที่โฆษณา
อืม
ดิวลี่ป๊อกกี้จิกกะดี้จักกะเดียม เลแลอะไรว่าไปเรื่อย
ครับ
ถูกไหม จะกินเนี่ยเคนตักกี้อะไรก็มันไปเนี่ยตาม
อืม
อิทธิพลโฆษณาใช่ไหม
ครับ
พอเรากินตามอิทธิพลโฆษณาเนี่ยรายได้มันก็ไม่พอ
ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องไปซื้อใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเราจะกินกล้วยบวชชีเนี่ยกล้วยหลังบ้านไม่ต้องซื้อไง
อืม
จะกินบดจะกิน แกงบวชฟักทองมันก็ปลูกหลังบ้านไม่ต้องซื้อ
ครับ
อันนี้ก็เลยอิทธิพลของระบบเพราะการมองรายได้ไม่พอรายจ่ายมันมีสองอย่าง
อืม
อย่างแรกจำเป็นจริงๆ
อืม
แต่รายได้ไม่พอ
ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าตัวรายได้มันดูเหมือนจะพอนะวัน100 บาทพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่จนแล้ววัน100 บาทเองนะ แต่ถามว่าไอ้100 บาทมันพอซื้ออะไรได้
ครับ
และอิทธิพลปัจจุบันนี้เนี่ย เราไม่บ่มเพาะคนเนี่ย ให้รู้จักทำมาหากินในครัวเรือนตัวเอง
ครับ
เรามีแต่โฆษณาคนซื้อ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ